มีวิธีสังเกตคลินิกเถื่อนในมุมมองของหมอไหมคะ
คลินิกเถื่อนคือคลินิกที่ไม่ใช่หมอจริง สมมุติว่าจากภายนอกผมอาจจะบอกไม่ได้ ไม่สามารถดูได้เช่นหน้าร้านเงี้ย แต่ถ้าคุณเข้าไปข้างในละเขาจะมีป้ายอันหนึ่งสีน้ำเงินน้ำเงินเนาะ ก็คือเป็นหมอผู้ดำเนินการคลินิกนั้นเราก็จะไปเดินดูได้ว่าอ๋อหมออภิรักษ์เป็นศัลยแพทย์ตกแต่ง แต่ถ้าเราเข้าไปปุ๊บไปเจอหมออีกคนหนึ่งมาทำหัตถการให้เรา ซึ่งไม่ใช่หมอคนนั้น เราก็อาจจะขอชื่อขอนามสกุลของหมอคนนั้น เราเอาเข้าไปในเว็บแพทยสภา ที เอ็ม ซี เราไปค้นหารายชื่อแพทย์ได้แล้วเราก็ลองเปรียบเทียบดูว่าหมอคนที่ทำหัตถการให้เรากับหมอคนที่ขึ้นในเว็บแพทยสภาคนเดียวกันหรือเปล่า ถ้าคนเดียวกันก็โอเค แต่ถ้ามันคนละคนก็ต้องระวังว่ามันจะไม่ใช่หมอจริง อย่างสมมติว่ามาคลินิกผมเนี่ยก็จะเจอผมใช่ไหมหรือเจอรุ่นน้องผมที่ผมก็จะให้เขาเอาป้ายมาติดเหมือนกัน ว่าเขาจะต้องออกวันนี้วันนี้วันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นคลินิกมาตรฐาน คุณก็ใช้บริการคลินิกนี้ไปได้เรื่อยๆ ไม่ใช่หมอเวียนเปลี่ยนหน้ากันมา บางทีก็น่ากลัวเหมือนกัน